สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันสงกรานต์นะคะ พวกเราก็ได้มาทำบุญที่ภูโพ ตอนนี้ถวายดอกไม้เจ้าค่ะ
พร้อมนะคะ
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย มะลานุโภคีจตาสมติมาจตุทารุณัง อาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทปิสัง ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโห อาภาธรรมตินาจตุทารุณัง อาวันติโยชนะปะหังกุลิมาลวันตังเอเทปิสัง ภวตุเตชยมังคลานิสัตตวานิสาสมุทารัง วินิยาปิงจางทุสวัจนังนมัสสะ
บาท สาธุน้ำ แล้วเดี๋ยวจะได้ยกไปที่อื่นเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ขยับไปเครื่องมาเทน้ำเลยเดี๋ยวจะได้ยกเออเออนั่นแหละไม่เป็นไรของใครก็เขายกมือแล้วเออ อืม เดี๋ยวจะได้ยก อ้าวอาชายยกน้ำไปนู่น อ้าวไม่ชนเลยพี่เทือง
ชนหรือยอม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ชนเลย เดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ขยับเลยยกน้ำ
อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัต โหตุสัพพทาทุกขโรคปยา โสกาสาสุตุปัทวาเน อันตรา